เมื่อพิธีถวายพระเพลิงเสร็จสิ้นแล้ว โทณพราหมณ์ได้รับการคัดเลือกให้เป็นผู้จัดแบ่งพระบรมสารีริกธาตุให้แก่กษัตริย์และพราหมณ์ทั้ง8เมือง เพื่อนำไปสักการะบูชาที่แคว้นของตน โดยสร้างสถูปเป็นที่ประดิษฐานบรรจุพระบรมสารีริกธาตุดังนี้ 1. พระเจ้าอาชาติศัตรู ทรงสร้างที่กรุงราชคฤห์ 2. กษัตริย์ลิชวี ทรงสร้างที่เมืองเวสาลี 3. กษัตริย์สากยะ ทรงสร้างที่กรุงกบิลพัส 4. กษัตริย์โมริยะ ทรงสร้างที่เมืองอัลกัปปะนคร 5. กษัตริย์โกริยะ ทรงสร้างที่รามคาม 6. กษัตริย์มัลละ ทรงสร้างที่นครปาวา 7. กษัตริย์มัลละกุสินารา ทรงสร้างที่นครกุสินารา 8. มหาพราหมณ์ สร้างที่เมืองเวททีปกะนคร ส่วนโทณพราหมณ์ สร้างสถูปบรรจุทนานตวงพระบรมสารีริกธาตุที่นครกุสินารา เรียกกันว่า ตุมพสถูปหรือตุมพเจดีย์ หลังจากพระพุทธเจ้าเสด็จดับขันธปรินิพพานแล้ว3 เดือน พระมหากัสสปะเป็นผู้นำคณะภิกษุสงฆ์ กระทำสังคายนาพระธรรมวินัย ที่ถ้ำสตบรรณคูหา ข้างเขาเวภาระบรรพตใกล้กรุงราชคฤห์ มีพระเจ้าอาชาติศัตรู ทรงเป็นผู้อุปถัมภ์ การทำปฐมสังคายนาพระธรรมวินัยครั้งนั้น7 เดือนจึงแล้วเสร็จ